ว่าปิงตอนนี้ส่วนหนึ่งแล้วนะ
สวดสองมันโกงไป
เออเออส่วนสามไม่ใช่เหรอปิงอะ
ปิ๊งสวดสองไม่ใช่เหรอ
เก่าอะ สามสาม
สองหรือสาม
เดี๋ยวเปิดดูก่อน
อ่ะ
สามพี่สามสามสาม
ตามคำขอเลยอ่ะ
ฮะมาแล้วเหรอ
อะไรอะ โอ้
เออก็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 ยังดีกว่ากงกลางอ่ะ
อืม ตามคำขอเลย
เนี่ยพอพี่บอกว่า ให้เปิดกล่องทองเป็นกล่องแรกใช่ไหมเนี่ยมันเกิดหน้ากล่องทองเลยเนี่ย
ก็ดีแล้วไง
เอิ่มถ้าให้โจ๊กก็ ไอ้นี่ไอ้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 นี่นะถ้าถ้าโดดแล้วหลุมถ้าโดดแล้วหลุมมัน cooldown อ่ะไปไปโดดอีกหลุมแล้วค่อยกลับมาโดดอีกหลุม
บอกด้วยนะคนโดดอ่ะ
ผี ผีไม่พังผีไม่พังประตูนะ โดดประตูให้อยู่
เวลาโดดอ่ะคอคอเพื่อนด้วยนะ ไอ้นุกตั้งนี่เลยมึงอ่ะ
ปิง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 กลับมาจึ๊บ
โอเค
แกโดนเอ้ยเบลโหดพี่เบลโหดเบล skin นักแข่ง
ฮะเจอนักแข่ง
ไม่ skin นักแข่งแต่ไม่ใช่นักแข่งไม่รู้นักแข่งหรือเปล่า
นี่ไงนะ วิ่งไปดิรอไหมแล้ววิ่งไปดิ
ตายเร็วมาก ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งนาที
ปิดประตูแล้วไม่วิ่งไง
โอ้โหโอ้โห ตามนิพา
ไปเร็วขนาดนี้ไม่สวดละ อย่าเล่ามาพิธีตรงนี้นะ
<laughs>
เดี๋ยวได้
จัดไปยาวๆ
ทุบเลยก็ได้นะ
ตาวิ่งกันแล้ว
ผีตัวนี้เล่นยาก
ชุบมาซ้ำเหรอ
อ่าแล้วครับ
เลยยาก
ผีมาเจอที่พาเดือดอีกแล้ว
เป็นไง
ไม่ได้แล้ว
ถ้าเบลมาเล่นเป็นมันจะมันจะอาตอนหลุมสุดท้ายอะที่โดดที่โดดไม่ได้อะ
ยังตามอยู่ตอนนี้กำลังกระโดดหลุมใหญ่ ฟาดแม่ง โอ้ยเอาตีของตกเอาตีของตกมาแล้วเอาแล้วก็พะโล้
ทุบหน่อย
กำลังไปกำลังไป
ไก่มา อาไหม ไม่รู้เอากระโดดลงมาด้วย
กำลังไป
ไม่รู้อะสิ
ชุบอยู่ชุบอยู่
เอาพี่หาย
มาคนชุบนี่ไงล่ะฉีดยาเลย
ว้าย โอ้ย มันกดกรีดมานี่เอง
กูเนี่ยนะทำนายอะไรไว้ไม่เคยพลาดเลย
ตามมาตามมา เอาตามตามตาม ตามปิ๊งไปแล้วเอาปิ๊งมันเฮ็ดปิ๊งมันเฮ็ด
ลากเขาไปทีได้นะลากเขาไปทีได้
แล้วเมื่อกี้มันมี มันม
ฮิตเหรอี
มันมีเข็มอยู่ข้างหน้านะเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ชุบอะ
ลาก ลากลากลากเขาไปทีมาลากเขาไปทีมาแล้วบอกด้วย
มีคนมากระสอบ
สองทิศอะไรล่ะ
กูโดนนี่ไงล่ะเฮ้ยมาไวยังวะ
แบบ
ทำไมมันเดินไวจังอะ
พาสอง เล่นอยู่
เดินไวเฮี้ย
เล่นอยู่มัน
เก็บเลย
โดนได้ไงวะ
ได้ฉีดยายังเมื่อกี้เนี้ย
ไม่มีใครฉีดได้เลย
จ้าอยู่ไหนอะ
ก็
เอามาเอามาเอานิพาต่อ
อ่ะกูฉีดแล้วกัน
จริงฉีดเลย
กูฉีดแล้วกันอย่างนั้น
ซับยากตานี้ซับยากมาก
เราก็ลืมไปเลยเว้ยว่าหลุมแม่งกูดาวอยู่สงสัยต้องวิ่งฉีดไปใช้หลุมใหญ่แล้ว
พี่ฉีดแล้วพี่ตรวจเลย
โอเค
พาไม่น่าจุกนานเลย
ไอ
เดี๋ยววิ่งฉีกไปเลยหลุมใหญ่นะ
พี่พารอบมาหลุมปะ
หลุมใหญ่หลุมใหญ่
ฮะ เอ้ยเกมเดี๋ยวพี่เอากระถางธูป
แชะแชะแชะ
ไปโยนไว้ในหลุมไหม
อ้าวตามกูต่อเลย
ผีหลุดผีหลุดผีหลุด
อ่ะ
เสียงมันฟังให้ดีเลย
มีพิธีอยู่
ผีแข่งนะไม่ใช่ผีธรรมดา
อืม
หัวขาดอะมีทูบอยู่
น้องเห็นแล้วน้องทิ้งมันไว้ตรงนั้นเองนะอุ้ยได้เก็บด้วยดีจังเลยตัก
สวดอยู่สวดอยู่
อยู่นี่
ตะกี้ทูบอยู่ไหนนะพี่
สองฮิตสองฮิต
หัวขาด
หัวขาดแล้วมาแล้วอ้าวไหนถูก
ในหลุมอะในหลุมในหลุม
โอเค
อุ้ยติดอะไรวะ
งบหมดเหรอ โอ้โหวิ่งมาเจอผี
สดอยู่ปะสดอยู่ปะ
สวดอยู่สวดอยู่
โอ้ย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอาแล้วจ้ะนิพากำลังจะเป็นผู้ผู้ผู้ตาย <laughs> คนที่สอง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถึงจะสวดเสร็จพิธีนั้นไปก็อีกกองอีกพิธีมันตั้งไม่ได้อะ
เอาแล้วผีวับชิบหายแล้วเจ็บแน่
อยู่ไหน ลงโดดมาได้ปะโดดได้ปะ
ไม่ได้พอตัน
กระถางทูบอยู่ไหนเนี่ย
นี่นะขอแต้มหน่อยห้าแต้มก็ยังดี
แชร์แล้วแชร์แล้วหลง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 
สวดอยู่สวดอยู่
นิพาแอบ โอ้ไม่เนียนแล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยใครกันนะเซฟประตูไว้
พี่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 หากล่องเลยถ้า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 โดนตามเดี๋ยวผมลองอันนี้ให้นี่พาโดดเหรอ
ใช่ใช่ใช่ที่พา
ผีผีผีไม่โดดตามผีไม่โดดตาม
โดด รู้รู้รู้
ถ้าขึ้นมาเดี๋ยวแฟดให้ทีนึง
การมองเห็นผีของนิพาพลิกเกมเลยเนี่ยผีใกล้เข้ามาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
แชร์แล้วแชร์แล้วแชร์แล้วพี่หาทูบได้ปะ
น่าจะวิ่งวนได้ประมาณนิดเดียวแหละ
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเคโอเค
กำลังไป
เดี๋ยวซับนี่พาเต็มที่ให้
กำลังไปพิธี
โอ้ยไม่กระโดดลงมาเดี๋ยววิ่งฉีกไปใช้โอ่งเออเออนั่นแหละผีหายอ่ะ
เรียบร้อยผีโดนหลอกตู้
<laughs>
ผีโดนผีโดนหลอกตู้นะไม่ใช่เซอร์โดนนะ
มันต้องคนไม่ใช่เหรอ
ไม่จริงผีโดนหลอกตู้จริง
เอาชิบหายแล้วมันเห็นนี่คะ
ผีโดนหลอกสู้อ่ะเมื่อกี้สะใจผีโดนหลอกสู้
ผีเขาโบสถ์กลาง
สวดอยู่สวดอยู่มาหากูอะดิ
เออกำลังลงไปที่
ไม่ไม่ไม่หาผมไม่ไม่เอ้ยใช่ใช่ใช่
นี่ไงล่ะ มาหากูนี่ไงล่ะ โบสถ์กลาง โบสถ์กลางก็มาหากูอะสิ
ผี
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เรากดแป๊บเดียว
เอาอาหาผมมาติดผมมาติดผม พี่พี่เดี๋ยวพี่เข้าตัวต่อ
อืม
อุ้ยโดน
เอาผีอยู่ตรงนั้นเหรอนะ
เดี๋ยวแป๊บนะพี่พี่พี่รอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าตัวต่อ
ที่โดดที่โดด ที่โดดศาลาใกล้ครูดาวใกล้เสร็จแล้วนะ
สวยพี่ พี่ลองดูเข้าได้ไหมครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ได้ได้ ได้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 
ได้หรือเปล่า
พังเครื่องว่ะ
ไม่ตามผมนะ
โอ้ยมีพาวันนี้ ผียังอยู่ที่เดิมอ่ะ
ไม่ได้ว่ะเกม
ลากออกมา ออก
เฮียโล
ทำสายสิญจน์ไว้ตรงสนามมวยแล้วกัน
โอ้ยเจ็บตะเนี่ยอีสัตว์ เอาเรื่อง
หลุดต้องออกแบบ
เอาโดนสายสิญจน์
อย่างดี
จุกอยู่จุกอยู่ ลงพี่ลงมาแล้วพี่ลงมาแล้ว
นั่นแล้ว
ต้องเปิดกล่องแล้ว
ผีวิ่งไปเครื่อง
โอ้อีกเครื่องนึงอยู่โบสถ์แน่เลยอะ
ไม่
โบสถ์หรือสนามมวย
เอาเอาอันนั้นแหละถ้าปักไม่ได้ไม่ต้องปักแล้ว
มีใครวันฮิตไหม
ผม
นิพาเอานิพาได้เข็ม
เกมมานี่เกมมานี่
ผีหาไม่เจอไปไหนแล้วอ๋อนู่นนู่นนู่นผีอยู่ตรงที่โดดที่โดดใหญ่
โดนใจ อย่าพึ่งนะมันอยู่ข้างล่าง
มาแล้วผีกลับมาตรงตรงที่เอ่อ
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะเกมเฮ้ย
พี่อยู่นี่ เอ้ยอยู่นี่
สนามมวยว่ะ
ดีเลย
เอาเลยนะ
เอ้ยได้อยู่
ต้องหากล่องแล้วล่ะ
พิธีอยู่สนามมวย แต่กล่องอยู่ข้างล่างนี่เนี่ย
ผีลงไปข้างล่างผีลงไปข้างล่าง
แต่กล่องแม่งอยู่ข้างล่างนี่เนี่ยปัญหา
ใช่ใช่ใช่ปัญหาใหญ่ด้วย
ผีมันไปดูพิธี
ผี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 อยู่ตรงที่โดดใหญ่
ผีอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ผีอยู่ที่โดดใหญ่ผีอยู่ที่โดดใหญ่ ดูอยู่ดูอยู่ อุ้ยมาเอานี่ผาเอง เจ็ดสอง
พี่จะตั้งเหรอ
ฮะ
พี่จะโอ้โหศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องสวดละ
ตัวเดี๋ยวนี้นี่พาจุกอยู่
อืมหลุดบอก หลุดจะรีบออก
ปั๊บ
โอ้ย พี่พี่พี่ตั้งใช่ปะพี่จะตั้งใช่ปะ
นี่พาสามฮิต
ใช่
นี่พาสามฮิต
แต่ปัญหาคือกูยังหากล้องไม่เจอเลยเนี่ย
โอเคผีอยู่
เฝ้า
เดินไปทางพี่ เฝ้าก็เฝ้าไป ประคำเต็มแมปแล้วตอนเนี้ย
ใช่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 
ผีว่ากูผีว่ากู
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้นกนกหาหาเครื่องเลยแล้วแหละไอ้ไม่ใช่หาเครื่องหากล่อง
กู กูเจอกล้องแล้ว
เจอแล้วเหมือนกันพี่
มาร์คมาร์คอ่ะไปเลย เริ่มเลย
กำลังเปิดกำลังเปิด จะกดปุ่ม
เฮีย
E มันดันกดปุ่ม
กูล่วงก่อนแน่เลยว่ะเกม
พี่พี่พี่มาตรงไหนก็ได้แต่ผม
ไปที่โดดใหญ่อะไปที่โดดใหญ่พี่ที่โดดใหญ่ยังใช้ได้
เอาไว้นี่ให้
ตรงนั้นในที่โดดใหญ่อะจุกได้สบายเลย
กดกลางเหรอพี่พีเดินมา
ผีรุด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  ผีไปพิธีแล้วมั้ง
เดี๋ยวผมพยายามไปไป
มาเอานิพามาเอานิพามาเอานิพา
เอาเลยพี่
โอเค
เปิดกล่องที่เหลือกี่ฮิตอะ
วันฮิต
เอาเรียบร้อย
กูหลุดแล้ว
มาเอานิพามาเอานิพาอยู่ พี่กลับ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 กลับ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 
กลับกล่องกลับกล่องกลับกล่องนะมันกลับกล่อง
ปีกอีดปีกอีด
ไม่เห็นมาเลยเฮีย
มา
มาแล้วนี่ไง
ได้ยินเสียง
ตัวอ้วนขวางกูไอ้สัส
พี่ถืออะไรมา
ตายเลยกู
พี่ถืออะไรมา
ถือทูบไปดิ
ผมก็สองฮิตด้วยประเด็น
ผีกลับ ผีแม่งกลับ
ถือทูบดิครับ
ผีที่แม่ง
ผีกลับไม่ <laughs> สับใหม่ว่ะผีกลับกล่องพิธีว่ะ
ผีกับกล้องไอ้เหี้ยวันนี้ได้
อย่าเพิ่งล่อมาสนามมวยนะ
ได้สองหมัดไอ้ได้สองได้สองตับ
นี่ นี่พาฝากไอ้นี่ฝากล่อฝากให้ดูผีให้ด้วยว่ามันมาสนามมวยหรือเปล่า
ผีอยู่วิญญาณอ่ะเขาเฝ้าวิญญาณอยู่
กดไปไกลอ่ะพยายาม
หมัดที่หนึ่ง หมัดเอา เออ
มึงจะไปต่อยกับมันทำไมมึงก็ลดเลือดตัวเองว่าเปล่า
มันไล่นิพานะ
พี่พามองหลังมาปะพี่พามองหลังมาปะ
ไม่ได้เอามา
ข้างหน้าพยัน
เอาแปะไม่ได้ติด
อ่ะเร็วอีกรูปหนึ่ง
เอาแล้ว รีบตรวจเร็วเข้า
อีกรูปหนึ่ง
อันนี้ต้องวิ่งวนอ่ะ
ชบอยู่ชบอยู่
เราต้องดึงเวลาผีให้มากที่สุด
เดี๋ยวทำให้อยู่ไหน
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวตรงนี้ไอ้แม่งวับ
อยู่จุดโดด
ตายเหรอ
ยัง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 
นี่พาเอาบทกลางได้ปะ เอาบทกลางได้ปะ
ผีดักอ่ะ
พี่พีสวดเลยก็ได้
โอเค สวดมวยนะ
นี่พา ถ้าถ้าให้ซับมาบทกลาง
ฮะให้ซับมาหมดกลางเหรอ
กูสวดมวยนะ
เอา ได้ได้ได้กำลังวิ่งไปบทกลางนะ
แต่ไม่รู้มันจะเอายูริต่อหรือเปล่านะบอกก่อน
เออ เอาเอ้ยนึกว่ายัน
เอาเข้ามาสิ
นะ
พี่พี่พี่ออกพี่ออกออกด่วนออกด่วน ออกให้ถูกทาง
วิ่งไปหา เครื่อง
นี่ไอเอาเอาเอางี้ถ้า สวดดับเบิลเลยปะ ไอไอไอนุ๊กเข้า ไม่ซ้ำละ
วันนี้น่ะ
โหวตกลางโหวตกลาง
รับทราบรับทราบ
ลงบอก
ดูผีอยู่ดูผีอยู่ สนามมวยสนามมวย
สวดอยู่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางรู้สึกเหมือนจะวนอยู่ตรงกลาง
ไปกูลากออกให้อ่ะ
ไปสนามมวยไปสนามมวย
อ่ะ กูลากออกฮะ
หายาหายาหายา โอ้ skill check พลาดไม่พลาดแต่แต่มันโดนสีขาว
เรียบร้อยกูตาย
วิ่งมา วิ่งมาเจดีวิ่งมาเจดีตึก
มัน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มันเพิ่งกดโล่ไปเมื่อกี้มันได้โล่อีกแล้วเหรอวะ
ไปเฮ้ยไปยังไม่ติดเอา อะไร
พี่อยู่ไหนอะ
อยู่นี่
กูตาไอ้นุกมึงไปสวดดิสนามมวยอ่ะ
มาไม่ไม่ส่วนข้างล่างส่วนข้างล่างไอ้นุ๊กข้างล่าง
อ่ะข้างล่างก็ได้อ่ะ
ได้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  ดูผีแป๊บอ๋อเห็นแล้ว
อุ้ยติด
ขอนาทีหนึ่งได้ไหม
นาทีหนึ่ง ได้นะ
โดดแล้ว
ที่โดดที่โดดใหญ่อะ
โดดแล้ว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 
ดีแล้วดีแล้ว ตกใจหมดเลย
ไปให้หมดอะไอ้ตรงเนี้ย
มีอะไรใช้ให้หมด
วิ่งทำไมมันวิ่งอย่างเร็ววะ
อ่ะ
มันปรับปรับเร็วมันปรับปรับเร็วมันปรับปรับเร็ว
วิ่งโคตรเร็วมาหา speed เลย
skill ใช้หายหัวไปไหนหมดวะ
super speed
The Flash
ไม่ไหวว่ะ
นี่ไง skill check
The Flash มาเอง
กว่าจะมา
ไม่ไหวจริงนิพา นิพา
จะจะเสร็จแล้วจะ
โดดได้อีกทีนึง
นิพาออกนิพาออก
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
นิพาออก
มองเห็นผีอยู่อะอ้าวมาละจริงละ
เฮ้ยไม่โดดว่ะไอ้เกะออกมาเว้ยสวดเลยสวดเลยสวดเลย
มาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อย วกกลับวกวกกลับไปฟัน
เอางี้เหรอเอางี้เลยเหรอ นิพามันเท่าไหร่แล้ววะ
เออเจ็ดสิบ
โอ้ วกกลับอย่างนั้นเลยเหรอ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย มดมดขึ้นขา เออ
นี่พาแอบตรงนี้เอาไม่เก็บไลน์
มันแอบไม่ได้อะผีอีนี่ไปรู้ทันหมด เอาเอาบักแดก
เรียบร้อยตายโอ้โหหลุมรีพอดี
โอ้ ดวงโคตร
แล้ว
<laughs>
นุกอย่าตี
เฮ้ยทำไมเมาส์เร็วๆวะ
เอาเอานะติดติดไอ้นุกไอ้นุก
เอ้ย
ติดไหมล่ะติดอากาศไหมล่ะ
ทำไมเมาส์เร็วจังวะ เมาส์ไปเยอะไหร่เนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ชีวิตลำเค็ญเหลือเกินเกมนี้ นะ อย่างน้อยก็ยื้อกับ ผีดุไว้ได้นานอยู่
เอาจริง เอาจริงถ้ามันมันจะได้เฮ้ยถ้าคนแรกที่มันจะเป็นคน
รู้สาเหตุแล้วทำไมเมาส์เร็วมือโดนปุ่มปรับความเร็วเมาส์
มึงงัดปุ่มออกมึงงัดปุ่มทิ้งไปเลย
มันงัดไม่ได้มันติดอยู่กับเมาส์ ถ้างัดออกจะ
แล้ว
เมาส์ใหม่
ก็กูบอกแล้ว
เป็นแบบ
ตะกี้ก็ยังสงสัยอยู่นะว่าทำไมเมาส์มันเร็วๆวะตะกี้แม่งไม่คิดว่าจะตีโดด
กูทำดีที่สุดแล้ว
ไม่ไหวแล้วพี่พา สี่นาที